การท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับช่วงปีที่ผ่านมาสิ้นปีของปีหกเจ็ด นะครับการท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนนี้ค่อนข้างจะบูมนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมาก นะครับที่ทำให้รายได้ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี ที่ผ่านมานะครับคาดว่าในปีหกเจ็ดเนี่ยทั้งทั้งหมด คิดว่ารายได้จากการท่องเที่ยวเข้าสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ที่ แปด แปดพันถึงเก้าพัน ล้าน นะครับรวมทั้งจังหวัดนะครับซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีทั้งเจ็ดอำเภอนักท่องเที่ยวเต็มทุกอำเภอเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นอำเภอปายปางมะผ้าเมืองโดยเฉพาะบ้านรักไทยนะครับแล้วก็ลงไปถึงขุนยวมเทศกาลทุ่งบัวตองที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเข้ามากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะ
ครับในตลอดช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตัวเลขนักท่องเที่ยวของเรานะครับมีการขยายตัวสูงขึ้นมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมเยียนจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าคนนะครับก็ทำให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับก็เป็นการขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้ง มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ
เรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่าปีนี้การท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะครับโดยเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากก่อให้เกิดรายได้ให้กับทางพี่น้องประชาชน แล้วก็ทางกลุ่มผู้ประกอบการนะครับเพราะฉะนั้น ได้มีการเน้นย้ำนะครับว่าเรื่องของการที่ให้บริการสร้างความประทับใจให้กับทางนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องสร้างความประทับใจแล้วก็เป็นมาตรฐานนะครับที่ยังคงไว้เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ย้อนกลับมาใหม่รวมถึงให้นักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยเข้ามาเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยได้มีความต้องการนะครับเห็นถึงเสน่ห์ของแม่ฮ่องสอนซึ่งมีทุกอำเภอนะครับทุก